สวัสดีครับ ผมนายวิศวะกองทอง ชอ D ห้าเลขที่สี่ครับ
ผมนายคณินเชิญในเขาชอ D ห้าเลขที่หกครับ
วันนี้พวกเราก็จะมากล่าวคำอวยพรขอบคุณงานมงคลสมรสครับ
เรียนแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมนายคณินเชิญในเขาดำรงตำแหน่งประธานบริษัท ไอ ซี Market รู้สึกรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานในพิธีมงคลสมรสของคุณวิศวะกองทอง และคุณประภาพรเชิดชูในวันนี้ กับผมและนายวิศวะกองทองได้รู้จักเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเด็กแล้วครับ พวกเราสนิทสนมกันอย่างมาก มีปัญหาทุกข์ใจเรื่องใดก็คอยปรึกษาช่วยเหลือกันมาโดยตลอด จนวันนี้เขาได้พบคู่ชีวิตที่ดีที่สุดของเขา การใช้ชีวิตคู่ก็เหมือนช้อนกับส้อม ซึ่งมีหน้าที่ที่แตกต่างกัน ช้อนมีหน้าที่ตัก ส้อมมีหน้าที่จิ้ม หรือประคับประคองอาหารใส่ช้อน ซึ่งหมายความว่าคอยทนุถนอมช่วยเหลือเกื้อกูลกันและกัน มีความรักใคร่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน จึงได้เข้าสู่พิธีมงคล ร่วมหยาดน้ำสัง และครอบสายศีลมงคลร่วมกันในวันนี้กับผมขอกล่าวอวยพร ให้คู่สมรสประสบสิ่งที่หวังและตั้งใจไว้ทุกประการ สามารถผ่านฝ่าอุปสรรคขวากหนามต่างๆ ขอให้มีลาภยศและครอบครัวที่ผาสุกตลอดไป ขอบคุณครับ
กล่าวขอบคุณ เรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ของผมที่เลี้ยงดูอบรมให้การศึกษาและความห่วงใยมาเป็นอย่างดี และขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่เจ้าสาวของผมที่ให้เกียรติและมอบความไว้วางใจให้ผมได้เป็นผู้ดูแลลูกสาวของท่าน ผมรู้สึกดีใจมากที่มีวันนี้ รู้สึกตัวเองมีหน้าที่และความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้นทำให้ผมได้เรียนรู้ชีวิตในอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งผมยินดีและเต็มใจมากต่อภาระหน้าที่นี้ ผมต้องขอขอบคุณ ท่านคณินเชื้อในเขา ประธานในพิธีที่ให้เกียรติมาร่วมงานและกล่าวคำอวยพรให้กับเราในวันนี้ และขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่สละเวลามาร่วมงานของเราในวันนี้ หากภายในงานมีข้อผิดพลาดประการใดกระผมขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอบคุณครับ